ยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่หนึ่งตอนที่หกสิบเอ็ดและเปิดเรื่องมาตอนนี้ในขณะที่สาวงามกำลังจะเปิดการเดิมพันของซูอันในตอนนั้นจู่ๆกลุ่มชายหนึ่งคนที่ปรากฏตัวออกมามันก็คือกลุ่มของสิบสามดอกพร่ำนั่นเองโดยที่สิบสามดอกพร่ำได้หัวเราะออกมาด้วยความสะใจและกล่าวไปว่าซูอันตู้ของเจ้าช่างกล้ามากนักที่เดินทางมายังสถานที่แห่งนี้แบบนี้ทางด้านซูอันที่เห็นแบบนั้นก็หัวเราะสวนกลับไปว่าแหมแหมตู้ของเจ้าในตอนนี้ขาหักข้าคิดว่าเจ้าควรที่จะกลับไปพักผ่อนดูแลตัวเองซะเถอะมันก็ทำให้สิบสามดอกพร่ำที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็โมโหกับเรื่องนี้เป็นอย่างมากมันได้กล่าวไปว่าในวันนี้ข้าจะตัดมือตัดเท้าของเจ้าทิ้งไปซะด้วยคำกล่าวของมันก็ทำให้ซูอันตัดสินใจที่เข้าไปหลบหลังของท่านแม่นางชูหลันและกล่าวขอความช่วยเหลือนางที่ฟังแบบนั้นก็ตัดสินใจที่ชักดาบของตนเองออกมาทันทีเมื่อครู่นี้เจ้ากล่าวสิ่งใดอย่างนั้นหรือเจ้าอยากจะทวงความยุติธรรมอย่างนั้นหรือโดยที่สิบสามดอกพร่ำก็ต้องการที่ต่อสู้กับซูอันตัวต่อตัวแม้ว่าขาของเขาจะหักแต่ทว่าเขายังคงปรากฏมือที่สามารถทำลายซูอันลงได้มันก็ทำให้แม่นางชูหลันอาสาที่เข้าไปเผชิญหน้าการต่อสู้ตัวต่อตัวด้วยตนเองนางลงมือเพียงแค่วินาทีเดียวเท่านั้นในตอนนั้นสิบสามดอกพร่ำก็ถูกแช่แข็งซะแล้วในระหว่างนั้นซูอันก็ได้กล่าวให้โชผิงจงมุ่งหน้าไปดูลูกเต๋าใบนั้นให้ดีเพื่อที่ตู้ของมันจะมีการโกงเกิดขึ้นอย่าให้ใครแตะต้องมันโดยอันขาดมันก็ทำให้โชผิงตัดสินใจที่เข้าไปนอนทับลูกเต๋านั้นเอาไว้อย่างรวดเร็วก่อนที่ซูอันจะเข้ามากล่าวสนทนากับสิบสามดอกพร่ำโดยที่สิบสามดอกพร่ำก็ยังคงยืนยันว่าต้องการที่ต่อสู้กับซูอันตัวต่อตัวซูอันที่ได้ยินแบบนั้นก็ตัดสินใจกระโจนตัวเข้าไปแล้วก็ต่อยหน้าสิบสามดอกพร่ำในทันทีซูอันได้กล่าวไปว่าแต่เดิมข้าไม่ต้องการที่รังแกคนพิการแบบเจ้าเลยแม้แต่น้อยแต่การที่เจ้าเหยียดหยามข้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้ข้าจะต้องลงมือสักหน่อยแล้วโดยที่เจ้าก็เป็นคนร้องขอด้วยตนเองว่าต้องการที่ตัวต่อตัวกับข้าแต่ทว่าพอลองเข้าจริงตัวของข้าก็ไม่คาดคิดว่าเจ้าจะอ่อนแอมากมายขนาดนี้ในระหว่างนั้นเหมยฮวาชีที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ได้กล่าวไปว่าในตอนนี้นายท่านชูตู้ของท่านเป็นฝ่ายชนะแล้วเรามาเล่นเขย่าปูกันต่อซะเถอะทางด้านซูอันที่เห็นทางด้านโชผิงที่ยังคงปกป้องถ้วยเขย่าเอาไว้ในตอนนั้นมันก็ทำให้เขารู้สึกตกใจไม่น้อยที่โชผิงได้ทุ่มเทมากมายขนาดนี้มันก็เลยทำให้การเดิมพันยังคงดำเนินต่อไปและเมื่อสาวงามได้เปิดถ้วยออกมาแล้วก็ต้องพบว่าในตอนนี้ทางด้านซูอันเป็นฝ่ายชนะการเดิมพันมันก็ทำให้เหวยฮวาชีที่เห็นเรื่องราวทั้งหมดก็ตกใจเป็นอย่างมากมันเป็นไปไม่ได้อะมันเป็นไปบ่ได้ยอดชายรับบ่ได้เพราะนั่นถือว่ามันได้ใช้ทักษะโกงไปแล้วแต่ทว่าก็กลับไม่เป็นผลเลยแม้แต่น้อยมันก็เป็นไปตามที่คาดเอาไว้การที่ซูอันได้ปรากฏความโชคดีมากมายถึงขนาดนี้ก็เพราะว่าตัวของเขาได้เปิดใช้ยานำโชคไปแล้วยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่หนึ่งตอนที่หกสิบสองและเปิดเรื่องมาตอนนี้ในขณะที่เหมยเฉาเฟิงและทางด้านแม่นางซิเวนเอ๋อทั้งสองกำลังกล่าวสนทนากันอยู่โดยที่ทั้งสองก็ได้กล่าวเรื่องราวของซูอันแต่ทว่าในตอนนั้นจู่ๆก็ปรากฏบ่าวรับใช้ที่เข้ามากล่าวรายงานอย่างร้อนรนว่าในตอนนี้ข้ามีเรื่องมากล่าวรายงานเราได้แพ้ไปแล้ว ห้าหมื่น ตำลึงเหมยเฉาเฟิงที่ได้ยินแบบนั้นก็ดีใจเป็นอย่างมากและกล่าวไปว่าซิเวนเอ๋อข้าบอกเจ้าแล้วว่ายังไงพวกเราก็เป็นฝ่ายชนะการแข่งขันการเดิมพันอยู่แล้วบ่าวรับใช้ก็พยายามที่จะกล่าวอธิบายข้าได้กล่าวไปว่าคนที่เป็นฝ่ายแพ้การเดิมพันก็คือพวกเราในตอนนี้เราได้เสียให้กับซูอัน ห้าหมื่น ตำลึงไปแล้วมันก็ทำให้เหมยเฉาเฟิงที่ได้ยินแบบนั้นก็โมโหเป็นอย่างมากและกล่าวไปว่านี่เจ้ากล่าวสิ่งใดออกมาแค่ครั้งเดียวพวกเราได้เสียไป ห้าหมื่น ตำลึงเลยอย่างนั้นหรือนี่พวกเจ้ามัวทำอะไรกันอยู่ ส่วนที่ด้านซูอันเขายังคงพยายามที่จะกล่าวถามทวงหาค่าเดิมพันเมื่อครู่นี้ ดูเหมือนว่าท่าทางของพวกเจ้าในตอนนี้ราวกับว่าไม่ต้องการที่จะจ่ายมันเลยแม้แต่น้อย เมยฮวาชีที่ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ตัดสินใจที่นำเงินออกมาและมอบมันให้กับซูอันในตอนนั้นจู่ๆแม่นางชูหลันก็ตัดสินใจที่นำพาทางด้านซูอันกลับไปยังจวนทันทีแต่ทว่าซูอันก็ได้กล่าวขอเวลาสักพักในการนับเงินให้แน่ชัดว่าครบหรือไม่ แต่ทว่าซูอันก็เริ่มที่จะนับมันทีละหนึ่งใบเท่านั้น โดยที่ซูอันก็พยายามที่ยั่วยุทางด้านเหมยฮวาชีอยู่มันก็ทำให้เหมยฮวาชีรู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากและกล่าวไปว่านี่เจ้าคิดว่าพวกเราจ่ายไม่ครบอย่างนั้นหรือ ซูอันที่ได้ยินแบบนั้นก็ได้ทำท่าทางเป็นว่าเขาได้ลืมแล้วที่ตัวเองได้นับไปเมื่อครู่นี้ไอ้ยาข้าได้ลืมแล้วที่นับเมื่อครู่นี้เจ้ามาขัดจังหวะข้านับข้าได้ลืมมันไปหมดแล้วเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานซูอันก็นับเงินจนครบแล้วและแม่นางชูหลันก็ตัดสินใจที่กล่าวชักชวนได้กลับไปยังจวนในทันทีแต่ทว่าจู่ๆเหมยฮวาชีก็ปรากฏตัวออกมาขัดขวางเอาไว้มันพยายามที่จะกล่าวชักชวนให้ซูอันจงเล่นมันอีกครั้งเนื่องจากว่าคุณชายโชคดีขนาดนี้ก็ควรที่จะเล่นมันอีกครั้งซูอันที่เห็นแบบนั้นก็รับรู้ว่าสิ่งนี้จะต้องเป็นกับดักที่ถูกวางเอาไว้แม้เขาจะรับรู้แบบนั้นแต่เขาก็เต็มใจที่กระโจนเข้าไปในกับดักนั้นเพราะเขายังคงปรากฏยานำโชคที่ยังคงเหลืออยู่แต่ดูเหมือนว่าการเขย่าปูในครั้งนี้เหมยฮวาชีตัดสินใจที่ลงมือเขย่าด้วยตนเองและแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงและจบแบบไหนยอดยุทธเกรียนคีย์บอร์ดซีซั่นที่